สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ วันเอ้ยช่วงอาทิตย์นี้หรือว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะเอี้ยงก็ขึ้นรถเมล์นะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านล่ะค่ะ แล้วพอได้ขึ้นปุ๊บมันก็เลยชินนะคะ ไม่หรอกค่ะ คือจะคอยให้รถเมโทรมันช้าแรกก่อนค่ะ ค่อยจะเดินน่ะค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถเมล์ไปก่อน บรรยากาศตอนอ่าจะเจ็ดโมงนี้คือท้องฟ้ายังมืดสลัวอยู่นะคะ ยังไม่ได้แบบสว่างมากนะคะที่นี่เพราะว่า อากาศเขากำลังเริ่มจะเปลี่ยนจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ต้นไม้ใบไม้แถบบ้านเอี้ยงนะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนสีเองนะคะ นี่แหละค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะใกล้แล้วค่ะ ก็จะได้ใส่เสื้อตัวหนาๆอีกแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ที่สถานีที่ต้องคอยรถเมล์แล้วนะคะ นั่งรถบัสแป๊บเดียวจริงๆค่ะสองสามป้ายค่ะ เห็นไหมคะตรงหน้านู้นจะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ สว่างเรืองๆสวยงามมากเลยนะคะนี่ บรรยากาศอย่างนี้วันนี้อ๋อลืมบอกค่ะวันนี้อากาศอยู่ที่แปดองศานะคะ หนาวมาก แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินไปโรงเรียนนะคะ บรรยากาศตอนนี้ ยิ่งเดินยิ่งหนาวอะค่ะ <laughs> ไม่มีผู้คนเลยนะคะ เดี๋ยวก็มีเองอะค่ะ แต่ว่า บ้านฝั่งนี้สิคะน่ารักค่ะ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็น่ารักนะคะ ตะมุตะมินะคะ <laughs> เฮ้ยเห็นไหมคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ใบไม้ต้นไม้แถวนี้จะเปลี่ยนสีแล้วนะคะคอยอีก คิดว่าน่าจะเป็นประมาณปลายเดือนนี้แหละค่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายคืออาทิตย์นี้มั้งคะที่เขาจะเปลี่ยนสี ไปเป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งก็สวยนะคะ เอ่อเอี้ยงจะบอกค่ะบางวันเอี้ยงก็เห็นรถที่ เขาแบบว่าทำความสะอาดถนนนะคะ มาปัดกวาดใบไม้นะคะ รถเขาอย่างแจ่มมากเลยนะคะนี่ มาทุกวันนะคะ ก็เห็นสกูตเตอร์นอนตายอยู่ทุกวันละค่ะ เลิกงานแล้วนะคะวันนี้ออกช้ากว่าเมื่อวานนะคะ ออกมาข้างนอกก็คืออุ้ยเห็นฝนตกค่ะงงเลยนะคะ นี่คิดว่าเขาจะไม่ตกแล้วนะคะ ไม่ได้เอาร่มมา พยากรณ์อากาศก็บอกแค่ว่าตกตอนบ่าย โอ้ยมันก็บ่ายจริงค่ะ ไปค่ะ ไปกันดีกว่านะคะนี่ แล้วท้องฟ้าอย่างนี้จะเปียกไหมนี่ เปียกไม่เปียกเราก็รู้กันค่ะ คนข้างหน้ายังเอารถเข็นลูกพาลูกวิ่งนะคะ ฝนตกค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ <laughs> เป็นเราเราก็ชอบนะคะอย่างนี้สนุกเลยละค่ะ แล้วก็กำลังจะทำผัดกะเพรานะคะ ก็เพิ่งตั้งกระทะค่ะ แต่ว่าเอี้ยงจะใส่อันนี้นะคะ เห็ดที่ไปเก็บมาเมื่อวันเสาร์นะคะ เป็นเห็ดซุปปิโลนะคะ ที่เก็บมาเยอะๆแล้วลวกเอ๊ะไม่ใช่ค่ะ ต้มแล้วได้แค่นี้นะคะได้น้อยมากเลย แล้วก็จะใส่เห็ดผึ้งไปด้วยนะคะ นี่เห็ดผึ้งหวานไปด้วยนะคะ แซ่บมากเลยนะคะ ขอสักครู่นะคะ เอี้ยงก็กำลังทำการผัดเนื้อก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดทั้งสองชนิดก็คือเอี้ยงต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ตอนหลังนะคะ ค่ะเอี้ยงก็ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ว่ามันมีอย่างนิดอย่างละหน่อยนะคะ ค่อยมาผสมกันทีนี้ ในกระทะเอานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปรุงพวก ซอสหรือซีอิ๊วนะคะยังใส่ลงไปก่อนนะคะ อร่อยนะคะ กินไปแล้วก็มีเห็ดกินประกอบเอี้ยงปรุงเครื่องปรุงก่อนค่ะ เติมเครื่องปรุงทุกอย่างหมดแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเติมน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสามช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ พอให้มีน้ำนะคะ ยังไม่ชอบแบบแห้งก็ดีนะคะ แต่ว่าไม่รู้สิคะชอบให้มันมีน้ำหน่อยนึงนะคะ นี่แหละค่ะ รอบนี้เคยไม่ได้ใส่เห็ดคันเตเล่เลยนะคะ สีเหลืองงามอร่าม แต่ว่าใส่กับเห็ดซุปปิโลนี่นะคะ อร่อยจริงๆนะคะ ทำการผัดแล้วก็ชิมน้ำนะคะ น้ำโอเคเสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราปิดท้ายเลยนะคะ นี่อร่อยค่ะ ไม่เค็มนะคะ <laughs> ทุกรอบจะคือออกเค็มๆใช่ไหมคะ รอบนี้ไม่หนักเค็มค่ะ เอาใบกะเพราเสร็จแล้วเราก็ปิดเลยนะคะนี่ เพิ่งปิดไฟเตาเมื่อกี้นะคะ ก็จะปล่อยให้ใบกะเพราเขาสลดเองเลยนะคะ เห็นแล้วหิวเลยนะคะ นี่หิวข้าว รอบอาทิตย์หน้าคาดว่าน่าจะได้ไปเก็บซุปปิโลแล้วล่ะค่ะ ที่ว่าเห็ดเหลืองขาดำนี่แหละค่ะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานไม่น่าจะมีแล้วนะคะ กับเห็ดคันเตเล่